และในวันนี้ ผมก็จะเปิดอาณาจักรเป็นของตัวเอง ซึ่งเราก็จะเริ่มจากอาณาจักรเล็กๆ และจะขยายให้มันกลายเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดให้ได้ แต่ก่อนหน้านั้น ผมจะต้องจัดการเหล่าอาณาจักรคู่แข่งซะก่อน เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปแค่เริ่มเกมมายคราฟมันเองนะครับอุ้ยแต่ว่าไหนๆตีวันนี้เนี่ยก็ไปสร้างอาณาจักรใช่ไหมเราเปลี่ยนมาใช้เป็น skin นี้กันดีกว่าครับนี่โคตรเท่เลยครับผมเป็นเหมือนแบบว่าราชาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยภารกิจตรงด้านบนเนี่ยบอกให้เราซื้ออาณาจักรนะครับและข้างหน้าผมนี่มันใครวะเนี่ยเหมือนจะเป็นราชานะครับซื้ออาณาจักรที่แท้จริงด้วยราคา1 emerald อย่างนั้นเหรอโอ้โหโคตรถูกเลยนี่หว่าขอซื้อได้ไหมครับ นายอยากจะซื้ออาณาจักรของฉันอย่างนั้นเหรอได้เลยเพื่อนใช้แค่ emerald เดียวเท่านั้นนะ มีแบบว่าตกลงกับเอาไว้ครั้งอื่นนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์เลยอะบอแบะเลยครับผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมเอ้าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันฟรีนะครับ อย่างนี้ผมก็ได้อาณาจักรมาแล้วดิเอ้าเราไปไหนวะครับน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้โยนอะไรมาเนี่ย เป็นแบบว่าดาบ Excalibur นะครับผมดาบสำหรับราชานั่นเองวิโคตรเจ๋งครับผมและอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่า shop เหรอไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเก็บได้ด้วยคุณผู้ชมดูจากซ้ายล่างเนี่ยเวลาที่เราเก็บใช่ไหมเหมือนเงินมันจะเพิ่มนะครับผมและภารกิจตอนนี้บอกให้เราเนี่ยซื้อของจาก shop นะฮะ อันนี้เป็นแบบว่าถุงเงินเหรอซื้อมาดิโอ้นี่ไงได้มาแล้วครับต่อไปเป็นมงกุฎ10 emerald เลยอ่ะจะซื้อยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไม่มีตังค์ครับผม เฮ้ยอันนี้ต้นคริสต์มาสด้วยเหรอโคตรสวยนะครับและนี่คืออะไรของขวัญสำหรับ ParKilleRz นะครับไหนดูดิอุ้ยเดี๋ยวได้ตังค์เหรอโอ้โหผู้ชมได้ตังค์ครับผมเจ้าวันนี้ emerald โคตรเยอะนะครับ แล้วเราก็แปลงเป็นแบบว่าเงินในตัวได้นะครับผม ประมาณนี้จะพอหรือเปล่าวะเอาวะทีนี้ก็ซื้อเป็นมงกุฎมาได้นะครับ ของเพียบเลยหรือว่าเราต้องสร้างอาณาจักรปะ อันนี้เป็นธงนะครับโอเคผมซื้อธงมาหน่อยแล้วก็สัญญาจ้างคนรับใช้เหรอ กับสัญญาจ้างทหารนั่นเองไม่ใช่ดิอัศวินนะครับผมโอเคซื้อมาฮะ เช้าวันนี้เขาบอกให้เราเนี่ยสร้างมงกุฎขึ้นมานะครับผมไหนดูดิอู้อันนี้คือแบบจำลองใช่ไหมสำหรับมงกุฎนะครับผมคิดว่าเนื่องจาก skin ผมมันเป็นแบบสีแดงทองอยู่แล้วเนี่ย เติมสีแดงเข้าไปในมงกุฎด้วยดีกว่าแป๊บหนึ่งนะผมจะต้องทำที่ขุดก่อนฮะตอนนี้ <laughs> ไม่มีที่ขุดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันเนาะชืบ รู้สึกว่าในตัวเนี่ยจะมีสีแดงอยู่แล้วนะครับเอาเป็นอันนี้แล้วกันโอเค ขุดรอบๆเสร็จนะครับเติมสีแดงเข้าไปครับผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนฮะ โอเคประมาณนี้ก็เรียบร้อยนะครับชึบตรงนี้โอเคครับผมไหนดูดิอู้ได้มาแล้วคุณผู้ชมมงกุฎของ ParKilleRz นะครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บโอ้โหนี่ครับผมกลายเป็นราชาเรียบร้อย <laughs> โคตรเท่เลยซึ่งภารกิจในตอนนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องสร้างอาณาจักรนะครับ อาณาจักรเหรออย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้แล้วกันฮะโอเคครับผมอันนี้จะเป็นห้องแบบว่าห้องทำงานอะไรอย่างงี้ไหม โอเคตีกรอบไว้ก่อน มีห้องแบบทำงานต่อไปก็จะเป็นห้องพักนะครับ ซึ่งผมคิดว่าใช้เป็นไม้น่าจะดี เพราะฉะนั้น ขยับมาหน่อยแล้วกันโอเค ห้องพักจะเป็นฝั่งนี้เลยฮะ และเราก็จะตีกรอบเข้ามาประมาณนี้นะครับผมลุย คือเป็นราชาที่แบบสร้างอาณาจักรด้วยมือของตัวเองอะครับโคตรจะเท่นะครับผมแบบนี้เนี่ยโอเคพอเราปิดตรงนี้มาแล้วนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นด้วยดีกว่าเนาะ ลุยครับผม <laughs> เหนื่อยแน่นอนนะงานนี้เนี่ยแต่ก็ต้องทำฮะไป ทีนี้ก็จะเหลือฝั่งตรงนี้บ้างนะครับผม เพื่อความเป็นปราสาทเนี่ยผมคิดว่าด้านบนเดี๋ยวเราจะต้องตกแต่งเป็นแบบใช้บันได stone brick หน่อยฮะ ไหนลองดูซิแบบนี้นะครับผม ถ้าตรงนี้จะทำเป็นหลังคาใช่ไหม เราจะต้องวางแบบ ประมาณนี้หรือเปล่าวะ ขอลองไปดูข้างล่างก่อน อุ้ยก็ได้อยู่นะแบบนี้เนี่ย โอเคเราจะวางรอบๆเลยครับ เอาเป็นแบบนี้ไปนะครับผม อุ้ยทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมผมบอกเลยฮะมันออกมาดูดีกว่าที่คิดนะครับผมเหลือตรงนี้ปิดหลังคาซึ่ง หลังคาเป็นไม้ก็ได้มั้งปิดไปปิดไป โอเคครับแต่ว่าไอ้ตรงที่อยู่เนี่ยมันควรจะมีทางเข้านะครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกันพร้อมกับอุปกรณ์ด้านในนะครับผม กล่องคราฟประมาณนี้เตาเผาประมาณนี้และก็จะต้องมีคนแบบมาอาศัยอยู่ด้วยนี่หว่า ผมคิดว่าผมต้องไปหาครับช็อตนี้เนี่ย อุปกรณ์มีอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมู่บ้านมีอยู่ใกล้ปะ เอาล่ะขอปล้นเตียงหน่อยละกันนะนี่ไม่ใช่ มาอยู่ที่อาณาจักรของเราดีกว่าที่นี่เนี่ยมันไม่น่าอยู่หรอกใช่ไหมล่ะ มาครับมาครับ <laughs> เจ้านี้ผมทำการขโมยเตียงเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยตามไปอยู่ด้วยนั่นเองโอเค มาแล้วมาแล้วเตียงของเราเอาไว้ที่ตรงนี้ เป็นแบบสลับกันแล้วกันนะฮะโอเคครับผม มีที่อยู่แล้วเอาตรงนี้แบบสลับหน่อยแล้วกัน นี่ไงลุงเริ่มตามมาแล้วครับผมทีนี้ก็ทำประตูซะหน่อยนะฮะจัดว่าแจ่มเลยปุ๊บนี่เป็นไงอาณาจักรของเราครับผมอ๋อทีนี้ภารกิจเขาบอกว่า ให้วางถุงเงินไว้เหรอเดี๋ยวนะถุงเงินอันนี้นะครับ เอาไว้ตรงไหนดีอะ ถุงเงินเอาไว้ตรงนี้ก็ได้โอเคต่อไปให้แปะธงเอาไว้นะครับก็ต้องเป็นตรงนี้แหละแปะธงครับผมอุ้ยเท่จัดอะคุณผู้ชมทีนี้ก็จะเป็น2อันนี้แล้วนะครับหาจ้างคนรับใช้นะครับผม เดี๋ยวนะไอ้ลุงแบบที่มาเมื่อกี้ได้ปะลุงอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงเอาคนนี้ละกันนะครับมาเป็นคนรับใช้เราเถอะเรียบร้อยครับผม <laughs> ได้วิลเลเจอร์คนรับใช้แล้วทีนี้ก็จ้างอัศวินนะครับลุงคนนี้ดูกำลังว่างนี่นะมาเป็นอัศวินหรือเปล่าอุ้ยโคตรเท่เลยคุณผู้ชม และเราก็ได้ป้ายมาครับคืออะไรวะ อ๋อป้ายแบบว่าบอกว่าเราเนี่ยเปิดอาณาจักรเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแปะไว้ให้มันรู้ตรงนี้เลยเปิดอาณาจักรของเราครับผมเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีใครมาเลยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆพัฒนากันไปครับผมนี่ดูตรงซ้ายล่างเนี่ยตอนนี้เรามีประชากรอยู่3ใช่ไหมแล้วก็มีเงินที่เพิ่มมาเรื่อยๆเลยครับโอเคค่อนข้างแจ่มครับผม ให้ซื้อของเหรอเดี๋ยวนะซื้ออะไรบ้างอ่ะพวกนี้หรือเปล่า ลองซื้อดูแล้วกันครับโอ้ใช่ครับผมชืบ redstone เดี๋ยวนะ มีลีเวอร์ด้วยเอามาทำอะไรวะเนี่ยแล้วก็น่าจะพวกนี้ด้วยครับโอ้โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปกันดีกว่าแต่ตอนนี้ของเต็มตัวเลยอะเราควรจะทำกล่องเก็บของหน่อยไหมผมเห็นด้วยเลยนะฮะของเยอะเกินครับผมเอาไว้ตรงนี้ โอเคสำหรับภารกิจตอนนี้เขาบอกว่าให้เราแอบย่องเข้าไปในอาณาจักรฐานนะครับ และอันนี้เหมือนจะเป็นแบบบอกเส้นทางเหรอไหนลองตามมาดูดิโอ้นี่ไงใช่ด้วยคุณผู้ชมอาณาจักรฐานนั่นเองครับ โอเคค่อยๆย่องใช่ไหม เอาเป็นว่าตอนนี้ตามทางไปก่อนละกันนะครับมาทางนี้มาทางนี้ โห อาณาจักรคู่แข่งแรกเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะแล้วเราจะแอบเข้าไปได้ยังไงอ่ะมันมีแบบว่าทหารอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะสวัสดีครับ เอาเป็นว่า ขอเข้าไปก่อนได้ไหม เอ้ยเหมือนเขาจะไม่ว่าอะไรนะครับโอเคครับผมแอบเข้ามาอุ้ยทำไมมันแหลกๆวะเนี่ย แล้วทีนี้ภารกิจก็คือให้เราแอบเข้าไปในเหมืองนะครับ เข้าไปในเหมืองเหรอโอ้นี่หรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับ หวังว่าจะให้เราเข้าไปใช่ไหมนะใช่แหละนี่ไงมาแล้วครับผม ทำอะไรกันอะเหมือนจะเป็นแบบธุรกิจในการขนส่งถ่านงี้ใช่ปะเขาบอกให้เราขโมย pickaxe นะครับ pickaxe ไหนอีกวะเนี่ยขอดูก่อนนี่เหรอโอ้ pickaxe เต็มเลยขโมย pickaxe เดี๋ยวนะนี่ไงเอาขวานนะครับเฉาะไปเลยครับผมแล้วก็ ไหนๆแล้วเนี่ยเราระเบิดไปเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้มันแบบมี pickaxe ใช้นั่นเองครับเอาไงดีนะ วางแบบนี้นะครับผมขันโยกแล้วก็จุดไปเลยผู้ชมระเบิดไปดิครับไม่ต้องมี pickaxe ไปขุดเหมืองแล้วอู้เรียบร้อยครับผม และทีนี้ให้เราเนี่ยทำลายระบบขนส่งนะครับโดยการเชื่อมต่อไปที่อาณาจักรของเราแทนโอ้โอเคเดี๋ยวนะตอนนี้เส้นทางเหมือนมันจะแบบมาตรงนี้เหรอ ซึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยนเส้นทางนี้หน่อยนะฮะ ตัดครับผมตัดเส้นทางตรงนี้ก่อนโอเค เราจะไม่ให้ขนขึ้นไปตรงนี้ฮะแต่ว่า เราจะมาทางนี้แทนนะครับผมไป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  ซึ่งทางมันน่าจะเชื่อมมาตรงนี้พอดีนะครับโอ้นี่ไง ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมห้องนี้แหละ โอเคครับผมมันควรจะเข้าไปเฮ้ย เลยปะวะ อ๋อไม่ใช่ถูกแล้วโอเคครับผมเชื่อมรางมาแบบนี้ ทีนี้แหละ ทรัพยากรของไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็จะตกเป็นของอาณาจักรเราแล้วฮะและเดี๋ยวก่อนนะนั่นผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมตรงภารกิจอ่ะเขาบอกให้ระเบิดเหมืองนะครับผมโอ้โหมันจะเป็นแบบอะไรที่ร้ายแรงอยู่นะแต่ว่าในเมื่อมันเป็นภารกิจก็ต้องทำนี่ครับโอเคครับผม จังหวะนี้เราจะต้องบึ้มมันทิ้งอุ้ยมันจุดแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยจังหวะนี้เราต้องหนีครับหนีขึ้นไปนะครับผมโอ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลยฮะเอาเป็นว่าจังหวะนี้เนี่ยกลับออกไปข้างนอกดีกว่าและดูเหมือนว่าตอนนี้เขาบอกให้เราเนี่ยซื้ออาณาจักรนี้ได้แล้วนะครับเพราะเราทำลายทิ้งแล้วนั่นเองราคาเท่าไหร่โอ้โห 100 emerald ครับดูดิตอนนี้เรามีเท่าไหร่เกือบ 3,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ซื้อไปเลยดิครับเอาล่ะกลายเป็นอาณาจักรของเราเรียบร้อยฮะจากสีดำกลายเป็นแบบสีสดใสขึ้นมาเลยนะครับผมธีมเดียวกับอาณาจักรตรงนั้นเลยถือว่าเก็บศัตรูไปได้หนึ่งครับแต่ดูนั่นสิอันต่อไปคือใหญ่กว่าเดิมอีกฮะเพราะฉะนั้นเรากลับไปเตรียมตัวก่อนซื้อของจาก shop เหรอก็น่าจะเป็นของที่เอาไว้จัดการอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้เอาไว้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านอาณาจักรเหล็กนะครับผมน่าจะอันนี้แหละ แล้วก็ใบปลิวเหรอซื้อติดไว้หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวนะปลอมเป็นชาวบ้าน <laughs> อุ้ยคุณผู้ชมโคตรได้เลยผมนึกว่าผมเป็นยังโอไม่ได้แบบเนี้ยเอาเป็นว่าป่ะ ลองเนียนเข้าไปในอาณาจักรเหล็กกันดีกว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะ แต่อีกไม่นานเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นของเราดีครับนี่ไงมีเหรียญนำทางนะครับผมแอบเข้ามาแล้วกันแอบเข้ามาสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่านะ เหมือนเหรียญมันจะพาเข้าไปข้างในเหรอใช่ปะโอ้นั่นไงน่าจะต้องแอบเข้าไปครับหรือไม่ต้องแอบผมขุดได้เลย นี่ไงโอ้เดี๋ยวมีกับระเบิดด้วยเหรอระวังตัวดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวนะ เราแอบเข้ามาแบบนี้นะครับชืบโอเคครับผมภารกิจให้เข้ามาในนี้แล้วยังไงต่อให้เราแย่งไมโครโฟนนะครับผู้ประกาศนะครับผมเอ้า ผู้ประกาศอย่างนั้นเหรอเอาไมโครโฟนมาดิ เป่าประกาศครับ เอาล่ะทุกคนเอ้า เสียงยังดังไม่พอแบบต้องขึ้นไปสูงกว่านี้เพื่อกระจายเสียงนะครับโอเค อันนี้เหมือนจะเป็นหอคอยอยู่แล้วนะครับผมปีนขึ้นไป มาแล้วมาเรามาดึงคนของอาณาจักรนี้เนี่ยมาเป็นพวกกันดีกว่าครับ ประกาศประกาศตอนนี้อาณาจักร ParKilleRz ได้เปิดแล้วนะไม่เก็บภาษีด้วยย้ายมาอยู่กันเถอะและเหมือนจะยังไม่พอครับ เราควรจะแบบว่าแปะใบประกาศไปด้วยดีกว่าเป็นการโปรโมทนั่นเอง ปะ ก่อนอื่นนะครับออกมาจากตรงนี้ก่อนนะครับผม และก็แปะไว้ตรงไหนดีเอาทุกบ้านอะ <laughs> บ้านไหนมีก็แปะไปเลยแล้วกันครับมาที่นี่เถอะที่นี่เนี่ยดีที่สุดแล้วผมบอกเลยว่าผมใส่ใจประชาชนทุกคนนะ แปะครับแปะครับผม <laughs> แย่งคู่แข่งกันแบบนี้แหละ ฮึบฮึบไปครับผมไปครับผมเอาล่ะแปะให้ครบทุกบ้านเลยนะครับ เอาดีครับผมเฮ้ย เดี๋ยวนะภารกิจตอนนี้คือให้ระเบิดหอคอยนั้นนะครับผมโอ้ยแต่ TNT ยังเหลือนี่หว่าได้อยู่ได้อยู่ และก็เดี๋ยวทำเป็นอันนี้แล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้เหรอ redstone torch ก็ได้โอเค ผมก็จะวางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรากระโดดหนีลงไปเลยนั่นเองครับวางก่อนวางก่อนโอเคครับผม คือมันจะต้องเละแน่นอนอ่ะผมบอกเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ลากลงมาตรงประมาณนี้ โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ตัวพร้อมใจพร้อม ไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go ไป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 เดี๋ยวโดนลูกหลงได้นะครับระเบิดหอคอยครับผม โคตรจะรุนแรงครับอุ้ยไอตัวข้างบนไม่ระเบิดอะแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะครับผม เพราะดูเหมือนว่าภารกิจเนี่ยจะเสร็จแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนหลอดเลือดมันคืออะไรวะน่ะ Iron King เหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มีราชา iron โผล่มาครับ ราชาของอาณาจักรนี้อย่างนั้นเหรอนายน่ะมันเป็นคนไม่ดีตายซะเดี๋ยวเราจะยึดครองอาณาจักรนี้เองตาย วิเลือดมันโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมทำไมมันดูถึกจังวะเนี่ยเอ้ยโดนตายได้แล้วนะเรียบร้อยฮะโอ้ ขอกินซะหน่อยโอ้โหหิวเลยว่ะคุณผู้ชม โอเค ซื้ออาณาจักรนี้นะครับผมในราคา300 emerald หวานเจี๊ยบเลยครับเจ้าวันนี้ เรียบร้อยครับผมไหนดูดิจากเหล็กนั้นเอาไม่เปลี่ยนเหรอ <laughs> นึกว่ามันจะเปลี่ยนแบบไอ้เมื่อกี้ครับ หรือว่าธีมสีมันบอกว่าสดใสอยู่แล้ว น่าจะใช่นะผม เอาเป็นว่าตอนนี้ภารกิจเนี่ยบอกให้เรากลับไปซื้อของเอ้ยเดี๋ยวนะผมไม่ต้องปลอมตัวแล้วใส่นี้ดีกว่าเท่กว่าเยอะ เอาล่ะทีนี้ซื้ออะไรดีครับ ปลอมตัวเป็นชาวบ้านอาณาจักรทองนะครับผมก็น่าจะอันนี้แหละเนาะ ที่เหลือน่าจะยังฮะ อาณาจักรทองโอเคปลอมตัวอีกแล้ว <laughs> เป็นยังโอมที่แบบเวอร์ชั่นทองฮะ โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลยครับผมทำไมมันดูแบบว่าอลังการหรูหราขนาดนี้ล่ะ <laughs> แล้วเราเป็นใครเนี่ย เก็บภาษีที่5 emerald นะครับอุ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า ประชาชนจะอยู่ยังไงเนี่ย ไม่ได้ครับผมถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะไม่เอาเลยครับผมอุ้ยได้ราชามันหลับอยู่นะครับราชาพิกลินเหรอโอเค ดูเหมือนว่าจะเป็นเวลานอนพอดีนะครับซึ่งเราแอบย่องเข้าไปข้างในกันดีกว่าไปดังนี้ไปดังนี้โอเคครับผมน่าจะได้แล้ว <laughs> หลับเฉย โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องผ่านปลากัวเหรอได้ดีครับเราเป็นราชาที่แบบกระโดดปลากัวเก่งอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลุยกันเลย let's go มาดิครับมาดิครับอุ้ยเดี๋ยวนะขึ้นมาตรงนี้ก่อนกระโดดไป ไปทางนู้นฮะได้ปะวะลองดูครับผมโอ้ยตกเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขึ้นมาอย่างนี้ครับโอเคครับผมยังได้อยู่นะ เมื่อกี้ถือว่าไม่มีใครเห็นไปครับไปครับโอเคมาทางนี้ได้แล้วอันนี้คืออะไรอะลูกศรลงมาข้างล่างเหรอสวัสดีครับนี่ไงวงแหวนภารกิจครับผมให้ทำอะไรต่อ ให้เราหาทางเข้าประตูไปเหรอ แต่ประตูมันล็อกอยู่นะครับ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย OGLD ก็คือคำว่าอะไรวะแปลกๆอ๋อหรือว่ามันต้องเรียงใหม่วะ อันนี้เนี่ยคืออาณาจักรทองใช่ไหมโกก็ต้องเป็น GOLD นะครับ มา ขอลองเรียงหน่อย ก็ต้องขุดก่อนนะครับผม สลับตำแหน่งนิดนึงเอาบล็อกมาก่อน โอเคครับพอเราเก็บมาแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวเก็บมาให้หมดก่อนได้แล้ว นี่ไงที่คนจะเลี้ยงเนี่ย G นะครับผม O L แล้วก็ D ใช่ไหม อุ้ยประตูเปิดแล้วคุณผู้ชมโอเคถูกต้องครับแล้วนี่ทำอะไรต่อครับเนี่ย ประตูนะครับผม อะไรอะต้องใช้รถรางเหรอ ซึ่งรถรางอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง โอเค1นะครับต้องมี4นะครับผม อันที่2อยู่ที่นี่ฮึบได้มาแล้ว วางไว้ตรงนี้นั่นเอง ไหนดูซิอย่างต่อไปนะครับโอเคอยู่ในห้องนี้ครับผม ด้านบนไม่มีเพิ่มนะ อันที่3วางไว้อย่างนี้ ส่วนอันที่4อยู่ไหนวะ แล้วไอ้แบบพวกนี้มันเยอะจังเลยไหพวกนี้เนี่ยซ่อนอยู่หรือเปล่า โหไม่ใช่แล้วไหมันเยอะเกินครับนี่ไงโอเคครับผมเยอะจนแบบ <laughs> ของเต็มอ่ะเอาออกหน่อยไปครับไปครับวางไว้ตรงนี้นะครับผมไปกันต่ออันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้เหมือนจะเป็นแบบห้องที่เอาไว้เก็บกฎหมายอย่างนี้เหรอ ไหนดูดิกฎหมายของอาณาจักรนี้ให้จ่ายภาษีถ้าเป็นไปได้ห้ามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ให้จ่ายภาษีเพิ่มอีกโหผมว่าผมทนดูไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยไอ้ตรงนี้เนี่ยควรจะแบบห้ามฆ่าคนอื่นไปเลยฮะจ่ายภาษีเพิ่มเหรอไม่เอาออกเลยครับผมนี่ดีกว่าให้ฆ่ากษัตริย์แห่งทองนะครับนี่คิวโกคิงครับผม อันนี้ก็เอาออกเหมือนกันไม่ต้องจ่ายภาษี บอกเลยแจ่มจัดนะครับแบบนี้เนี่ย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้ทุกคนน่าจะไปฆ่าอาณาจักรทองแล้วนะครับไม่ใช่ดิราชาทองนะครับผมทีนี้เรากลับกันดีกว่า รอบนี้สบายฮะไม่ต้องจัดการเองนะครับผม <laughs> ไอ้เจ้าพิกลินหลับอยู่ก็คือแบบโดนเตะเฉยเลยนะฮะออกมาแล้วและทีนี้เราสามารถซื้อได้ในราคา100 emerald นั่นเองแล้วมันจะเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงเปลี่ยนไปแล้ว เป็นธีมเดียวกันนะครับผมค่อนข้างสวยเลย แต่เมื่อกี้มันไม่เปลี่ยนเนาะ ไม่เป็นไรครับเอาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องกลับมาซื้อของอีกแล้วนะครับผมน่าจะต้องมีของจำเป็นแหละ อันนี้ปลอมตัวเป็นไก่เหรอ แล้วก็น้ำยานะครับสัญญานี้น่าจะยังหรือเปล่า เอาเป็นว่าดูจากภารกิจก่อน เขาบอกให้เราเนี่ยแอบเข้าไปในห้องแลบของอาณาจักรแห่งเพชรนะครับและไหนลองดูไอ้ไก่ดีดิฮะผู้ชมคือเราแปลงร่างเป็นไก่เลยอะราชาไก่อะไรเงี้ยครับ โอ้ก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่าอาณาจักรเพชรจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูดีกว่าครับ โหผู้ชมอย่างใหญ่เลย <laughs> ผมนึกว่าแบบเมืองแห่งโลกอนาคตอะอุ้ย มันหรูกว่าขนาดนี้เลยเหรอ ผมละอิจฉาจริงๆเลยครับจากอาณาจักรเพิ่งเริ่มต้นของเรานะครับผมซึ่ง อันนี้ใช่หรือเปล่านี่ไงมีเลข01ด้วย ห้องแลบหมายเลข1นะครับสวัสดีครับน้องไก่มาแล้วให้ทำอะไรเนี่ย อุ้ย เขาบอกให้เราฆ่าซอมบี้ที่อยู่ในนี้นะครับ ฆ่าไงดีอ่ะอ๋อ เราได้น้ำยาอะไรสักอย่างมามันพอจะฆ่าได้หรือเปล่าวะ ลองขุดแบบนี้ดูนะครับผมขุดเข้ามาแล้วก็โยนเข้าไปอุ้ยตายเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเคทีนี้เราไปที่ห้องแลบที่2นะครับ ห้องแลบที่2อยู่ไหนนะโอเคมันเรียงกันเลยนี่หว่าโอเค ในนี้จะมีอะไรบ้างครับผมน้องไก่มาสำรวจอีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะนั่นมันตัวอะไรอ่ะ โอ้เหมือนจะเป็นแบบม็อบเหรอ ที่รวมกันนะครับ เดี๋ยว เราสามารถช่วยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเขาบอกให้เราฆ่าลองสับดูนะครับอุ้ย มีชิ้นส่วนนะครับผมให้เราต่อชิ้นส่วนใหม่เหรอ ขอดูหน่อย อย่างอันนี้เป็นหัวไก่นะครับอันนี้เป็นตัวไก่โอ้นี่ไง จับรวมกันแบบนี้เหรอ เมื่อกี้มันแบบรวมร่างแปลกๆฮะโอเคเราทำให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับนี่ไงกลายเป็นสัตว์โลกน่ารักเหมือนเราแล้ว ต่อกันที่ห้องแลบที่3เลยฮะ มีอะไรอยู่อ่ะ โล มีเหรียญให้เก็บด้วยครับรอบนี้ มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> นั่นผมเห็นถูกใช่ไหมน่ะมันคือ The Hulk เหรอ โอ้โห ผู้ชมดู The Hulk ดิตัวอย่างใหญ่นะครับเขาบอกให้เราเนี่ยผ่านเขาวงกตนี้ไปเหรอโอ้ยนี่ทางลงครับผมฮึบโอเคเขาวงกตใช่ไหมไหนลองดูซิ มาทางไหนครับเนี่ยไม่ใช่ทางนี้โอ้ยผมละเกียดเขาวงกตจริงๆเลย เฮ้ย ใช่แน่เลยว่ะนี่ไงเจอแล้วผม เอ้ยผู้ชมมันออกไปแล้วอะอะไรอะได้ ออกไปเลยเหรอ ฮัลโหลเหมือนเราจะปล่อยมันแบบออกไปทำลายหรืออย่างงี้ป่ะอุ้ยไปแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเอาเป็นว่าไม่ต้องไปสนใจมันแล้วฮะเพราะภารกิจตอนนี้เนี่ยให้เราสามารถซื้ออาณาจักรนี้ได้แล้วไปครับผมซื้ออาณาจักรแห่งเพชรกันดีกว่าปลดปล่อยพวกสัตว์ทดลองอะไรอย่างงี้นะครับอาณาจักรเจ๊งเลยครับผมและให้ผมซื้อตรงไหนอ่ะประเด็นคือมันกว้างซะด้วยดิอ๋อนี่ไงเจอแล้วราคา 4,000 อย่างนั้นเหรอโอ้โห ซื้อได้สบายอยู่แล้วดิครับแบบนี้เนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับผมตอนนี้อาณาจักรแห่งเพชรก็เป็นของเราแล้ว และทีนี้ก็ถึงคิวของอาณาจักร Netherite แล้วฮะ ให้เราไปคุยกับราชาเหรอว่าแต่ทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย ทางเข้าใช่ทางนี้หรือเปล่าโอ้โหอาณาจักรโคตรใหญ่ทางเข้าเล็กนิดเดียวนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะ Wither เหรอนะ โอ้เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ หวัดดีโอ้โหคุณผู้ชม ห้องมันแบบอลังการจัดเลยว่ะเฮียผมขอคุยด้วยหน่อย นายอยากได้อาณาจักรของฉันอย่างนั้นเหรอ กล้ามากเลยนะที่มาท้าทายที่อาณาจักรของฉันเนี่ยได้สินายจะต้องเอาทหารของนายเนี่ยมาสู้ของฉัน ในสนามประลองโห คือจัดสู้กันแบบนี้เลย ซึ่งเหมือนเขาจะให้เวลาเรากลับไปเตรียมตัวนะครับ ยังเหลืออะไรให้ซื้ออีกไหมอ่ะฮัลโหล สัญญาจ้างทหารนะครับผมไหนซื้อมาดิ4เหรออ๋อคือเราเนี่ยจะต้องจ้างทหาร4คนพอดีเลย เอาเป็นว่าหาทหารที่แบบอยู่แถวๆนั้นพอดีเลยดีกว่าน่าจะมีประชากรอยู่แล้วแหละใช่ปะล่ะ นี่ไงนี่ไงลุงสนใจไหมมาเป็นทหาร ได้มา1แล้วครับได้มา2นะครับผมมีอีกไหม3นะครับ หายคนหนึ่ง วู้ดีคนที่4เรียบร้อยครับเราได้แก๊งแล้วนะครับผม <laughs> ป่ะเราไปลุยกันดีกว่า ที่อาณาจักรนี้นั่นเอง ว่าแต่ arena มันอยู่ไหนวะ โอ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม เราก็ควรทำชุดเกราะนี่หว่า ทำเกราะใส่ด้วยละกันครับโอเคครับผมใส่เกราะเข้าไปพร้อมแล้ว อ๋อเท่าที่มองดูเนี่ยน่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ โอ้โหโคตรใหญ่อะ ไป รอบนี้จะต้องชนะประลองนะครับผมเพื่อได้ยึดอาณาจักรนั่นเอง ก็มาดิครับ ทหารของเราเนี่ยก็ดูเก่งใช้ได้อยู่นะไม่น่ามีอะไรต้องห่วงนะครับ โอเคลุยเข้ามาแล้วครับผม อะไรอ่ะโอ้เขาดาวผม5 4 3 2 1มาจากไหนอ่ะอุ้ยมาแล้วคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับราชาก็มาสู้ด้วยเหรออุ้ยแบบนี้ก็ ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับมาดิราชาวิเทอร์นะครับผมโดนอุ้ยย่อมันดูวุ่นวายจังวะอันไหนทหารเราอันไหนทหารมันเนี่ยดูไม่ออกครับอุ้ยทหารมันฆ่าไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าไอ้ทหารที่เรามีเนี่ยมันมารุมเราด้วยล่ะโอ้โหนี่มันแปรพักนี่หว่า what งงไปหมดแล้วครับเอาเป็นว่าฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครครับผมเอ้าโอ้ยใช่ปะเนี่ยโอ้ตกใจเมื่อกี้มันแบบวิ่งเข้ามาหาหมดอะนึกว่ามันจะฆ่าเราครับเอาเป็นว่าชนะแล้วเหรอ ไปซื้อกันดีกว่านะครับอาณาจักรนี้เนี่ย หน้าตาทหารดันเหมือนกันด้วยโคตรหลอน มาแล้วมาแล้วผมสามารถซื้อได้หรือเปล่า อ๋อตอนนี้ เรามีอยู่ 6,000 นะครับอันนี้มีอยู่ 9,000 เหรอ เดี๋ยวกลับไปหาตังค์ก่อนแล้วกัน ไม่ได้มาเก็บตังค์ตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหผู้ชม <laughs> ได้มา 16,000 แล้วครับโอเคถึงเวลาของเราแล้วซื้อไปเลยครับผมเรียบร้อยทีนี้เปลี่ยนไหมอู้นี่ไงกลายเป็นแบบธีมเดียวกันแล้วนะครับซื้อได้หมดเลยครับผม แบบว่าอยากแอบส่องข้างในอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไหนดูดิโอ้ดูดิตอนแรกมันเป็นธีมแบบดำๆใช่ปะตอนนี้ก็ธีมเหมือนอาณาจักรเราแล้วฮะ ทีนี้เขาให้ซื้อของจาก shop นะครับ เหลืออะไรอีกอะ เหลืออยู่2อย่างนะครับผมเป็นแบบว่าธงเหรอ ธงเอ้ย แล้วทำไมมันซื้อได้หลายอันจังอะ <laughs> เดี๋ยวก่อน แล้วอันเนี้ย หนังสือกฎหมายนะครับเอาซื้อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ บอกให้วางธงไว้ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่วางแปะนะครับโอเค แปะเพื่อเพิ่มความเท่นะครับผมเรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนกฎหมายเหรอ ไหนดูดิ รอบนี้เดี๋ยวพิมพ์ภาษาไทยก็ได้มั้งขอให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะแล้วก็ฝากกด sub ParKilleRz Channel ด้วยนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้ว นี่แหละดีแล้วฮะ ทีนี้เขาบอกให้เราไปที่ parade ที่เขากำลังจัดนะครับอ๋ออยู่ไหนอะ parade เหรอ โอ้นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> โคตรเยอะเลยคุณผู้ชมขบวนพาเหรดเพื่อเราเลยเหรอเนี่ย อันนี้มันบอกว่าอะไรอะ ประชาชนของ ParKilleRz Kingdom นะครับวีเท่จัดครับผมโอเคมีพาเหรดให้เราฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม อาณาจักรเอนเดอร์ได้ทำการโจมตีเราจงปกป้องประชาชนซะ อาณาจักรเอนเดอร์เหรออุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรวะน่ะโคตรใหญ่ครับนั่นเราออกไปดูดิ โอ้โห พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยดูสุดยอดไปเลยนะครับผมอาณาจักรเอนเดอร์โคตรใหญ่ เพื่อประชาชนของเราที่เราไปยึดครองมานะครับเราก็จะต้องไปครับผมใช้นี้ได้ไหมเนี่ยฮัลโหลไปครับผมอุ้ยคุณผู้ชมบินมาอย่างนี้เลยครับไปครับผมผมพร้อมจะช่วยประชาชนแล้ว อ๋อแล้วทีนี้ผมต้องจัดการไข่ครับ เดี๋ยวนะ มังกรเหรอนะ คือตัวมันเหมือนเราแต่แบบหัวเป็นมังกรนะครับแกใช่ไหมที่จะมาโจมตีอาณาจักรของเราน่ะไม่ได้นะไม่ได้นะ เราจะต้องปกป้องครับผมเพื่อประชาชนทั้งหลายฆ่ามันตาย Ender Dragon เอ้ย Ender King นะครับผมเรียบร้อยชนะแล้วฮะ <laughs> กลายเป็นอาณาจักรสุดยอดเลยครับผมคือเขาเรียกอะไรอะ สามารถยึดครองได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฐานนะครับผมไปถึง Netherite แล้วก็สถานที่แห่งนี้เลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ